สวัสดีจ้า สวัสดีสุขุสุขคนพี่น้องมื้อนี้ ได้เวลาเนาะจ้าเนาะตามคำขอจากแฟนคลับ เพิ่นบอกว่า คลิปต่อไปขออันส้มสวนอันสวน ชมสวนผัก ผักสวนครัวนะจ้ะพี่น้องไอ้ถ่ายคลิปให้เบิ่งแหน่ว่า ผักสวนครัวมีหยังแหน่เนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็เลยว่าง แต่ว่าก็ บอกก่อนเลยว่าก็มีเก็บไปกินแหน่แล้วจ้ะแล้วก็ให้หมู่เพื่อนบ้าน ไปกินแล้วจ้ะก็จะ มีเป็นบางอย่างก็เพิ่งเอามาลงเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า เฮาไปหาแต่ละอัน ถ้าเป็นเบี้ยผักของอิตาลีนะจ้ะ บางที่บางใกล้ๆบ้านเฮามันก็บ่ค่อยมีเฮาก็ไปหาอีกหลายๆร้านจ้ะพี่น้อง หลายๆร้านใส่กันเอา บางถ้าเป็นผักไทยเฮาก็หนูก็เพิ่งปลูกก็มีเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกันพี่น้องว่ามีผักหยังแหน่ที่หนูปลูกไว้ในสวนครัวเนาะจ้ะเนาะไปเบิ่งกันจ้า จ้าเริ่มต้นแรกก็จะเป็นต้นมะกรูด ต้นมะกรูดมันตายแล้งพี่น้องบ่แม่นดอกมันตายหนาวมั้งหั่นมันก็เพิ่งโป่งใบออกมาแล้วก็ หนูเอาดินมาใส่จ้ะเพราะว่าช่วงที่หนูบ่อยู่ มันก็ แห้งเห็นรากจ้ะพี่น้อง รากมันขึ้นโผล่เพราะว่าเดี๋ยวนี้กำลังขึ้นใบใหม่จ้ะกำลังแตกใบใหม่ขึ้นมาเนาะ3-4ยอด5ยอดเนี่ยกำลังขึ้น พอเหาะพะแยะออกมาเอาดินมาใส่ ต้นตะไคร้จ้ะต้นตะไคร้นี่ไปเจอ <laughs> ไปพ้อหรือว่าไปเจอเนาะจ้ะเนาะอยู่อันช็อป ร้านขายผักขายปุ๋ยของอิตาลีมีต้นเดียวบังเอิญไปเจอพี่น้องเพราะว่าปกติไปซื้ออันว่าสิไปซื้อปุ๋ย ไปซื้ออันดินมาใส่ต้นส้มนะจ้ะมันจะมีดินสำหรับต้นส้มต้นมะนาว เนาะจ้ะก็ไปซื้อมาใส่ดินปลูกผักก็ต่างหากก็เลยไปพ้อ ฟ้าวคว้าเอาอย่างทันทีทันใด เพราะว่าอันเอามาแต่บ้านนะแช่แข็งไว้หมดแล้วพี่น้องลืมเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าหนูไปกักตัว หนูเลยแช่แข็งไว้นะ ก็จงไว้ให้มันงามแตกก่อนจั่งสิหักกิน เพราะว่าไอ้ที่เราเอามาแต่ไทยก็ยังเหลืออยู่อันต้นน้อยๆนี่จ้ะพี่น้อง ต้นมะเขือเนาะจ้ะเนาะต้นมะเขือเปราะบ้านเฮา หนูเพิ่งเพาะตอนที่หนูกลับมาอยู่บ้านเนาะจ้ะเนาะประมาณเดือนหนึ่งละมั้งบ่พอเดือน2 อาทิตย์หรือเปล่าหนูก็จำบ่ได้ที่มาอยู่บ้านหลังนี้เนาะหลังจากกักตัวแล้วหนูจั่งได้เฮ็ด อันนี้หญ้าเลยจ้ะนี่ <laughs> ท่านดกต้นมะเขือเทศต้นมะเขือเทศถ้าใหญ่ขนาดนี้แล้วต้องไปซื้อเอาอยู่ร้านขาย เบี้ยผักนะพี่น้อง ขายต้นผักเนาะจ้ะเนาะจะเป็นลูกออกมาแล้วอันนี้หนูเอามาปลูกได้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งมั้งจ้ะ กำลังสิขึ้นลูก ตอนหนูเอามามันออกดอกอยู่เนาะ ลูกกำลังจับ อันนี้จะเป็นต้นแมงลัก เพิ่งขึ้นมาแค่นี้แหละจ้ะพี่น้อง ขึ้นยากมาก เพราะว่าเฮามา เฮาเลยหน้าเพาะมันออกมาเนาะ หน้าเพาะช่วงเดือนมีนา มันก็ขึ้นยากก็ซ่างมัน เพราะว่ากินเจ้าของ ได้เก็บกินยามนั้นก็จั่งเฮ็ดกินเนาะจ้ะ เดี๋ยวต่อไปจะพาไปเบิ่งหลังบ้านจ้ะ จ้า แล้วก็มาหลังบ้านกันพี่น้อง หลังบ้านอันนี้จะเป็นต้นมะเขือเทศ ซึ่งหนูเอาลูกมะเขือเทศนะจ้ะ ไปบีบๆใส่กระถางต้นใบมะกรูด แล้วมันก็เป็นเกิดเบี้ยขึ้นมา หนูก็เลยมาแยกออก แยกใส่กระถางไว้จ้ะ กระถางนั้นเอาใส่แดด ตอนเที่ยงจะมีแดดจ้ะพี่น้องช่วงนี้เนาะ เพราะว่าหนูบ่ได้เอาไปไว้ข้างบ้าน เพราะว่าสามีลาวขับรถกลับไปกลับมา ก็บ่ได้เอาไปตันทางลาว อันนี้ก็เป็นต้นขึ้นฉ่าย เป็นของอิตาลีก็มีพี่น้อง ก็ของไทยเฮาก็อันเดียวกันเนาะจ้ะเนาะ มันก็มีหลายแบบ แบบสีขาว หรือว่าแบบมีแต่ใบ แบบใบหลาย แบบใบน้อยประมาณนี้ อันนี้นะ อันนี้หนูจำบ่ได้ น่าจะเป็นบ่กะหล่ำปีกับกะหล่ำดอก อันดอกกะหล่ำพี่น้อง หนูซื้อมาสองอัน มันต้นคล้ายๆกัน น่าจะเป็นอันกะหล่ำปีจ้าต้นนี้ เอามาใส่กระถางไว้นำ เพราะว่าลงดินมันบ่ค่อยงาม ลงดิน ดินหนูมันมีแต่หินจ้ะ ส่วนมากหนูก็เลยอยากปลูกใส่กระถางมากกว่า อันนี้จะเป็นสปริงเกอร์ ก็ดีไปจั่งหนึ่ง คือว่าบ่ได้หดน้ำตอนเช้า ได้หดแต่ตอนเย็นนะจ๊ะ หดตอนเย็นเทื่อเดียวของหนู เพราะว่าตอนเช้ามีสปริงเกอร์ อันนี้เป็นผักสลัดจ้ะ อันนี้เก็บกินเอาเด้อ แบ่ง เก็บกินให้เพื่อนบ้าน อันนี้เอาต้นอันผักกาดมาใส่แทนเนาะจ้ะ เพราะว่าหนูย้ายออกจากดิน เพราะว่าดินมันขึ้นบ่งามพี่น้อง มันขึ้น อันนี้จะเป็นต้นหอมเนาะจ้ะเนาะ ต้นหอมมาจากบ้านเฮา หอมแดงหอมแบงบ้านเฮาพี่น้องเบิ่งน่ะ เอามาเหน็บมันก็ขึ้น แตกกินนำก็บ่ทันจ้ะ มาทุกปีพี่น้อง เอามาทุกปีเนาะจ้ะ หนูว่ามันขึ้นง่าย ขึ้นง่ายมากเลย หอมแดงหอมแบงบ้านเฮา บอกหมู่เอามาฝากอีกอยู่ อันนี้ก็สลัดจ้ะ อันนี้จะเอามาอัน จริงๆนะพี่น้องนะ หนูใส่สี่ต้น เพราะว่าหนูก็ตัดกิน ที่จริงนะใส่สามต้นมันจะงามจะใหญ่แต่แตก เพราะว่าหนูใส่สี่ต้นมันเบียดกัน มันก็เลยบ่ก่อใหญ่นะจ๊ะ หนูก็เพิ่งตัดไปกิน หนูก็ตัดแบ่งออกให้มันแตกออกอีก ก็เลยเอาต้นอันนี้เป็นผักกาดกะหล่ำดอกพี่น้อง เอามาใส่แทน ว่าเดี๋ยวอันนี้ก็สิตัดไปกิน มันก็สิเหลือพื้นที่ว่างเนาะจ้ะเนาะ มันก็สิแตกออกมา อันนี้ผักหยังหนูก็บ่รู้ คล้ายๆว่าผักกาด ผักกาดกินกับลาบ อันนี้เป็นซื้ออันของอิตาลีจ้ะ ของอิตาลีเนาะ บางผักก็คล้ายๆกัน อันนี้ผักบุ้งพี่น้อง บ่งามปานใดดอกผักบุ้ง กำลังแตกขึ้น อันนี้ผักชีใบเลื่อยเอาต้นมาปลูกจ้ะเอาต้นมาจากไทยแล้วก็มาเหน็บลงเพราะว่า มันจะเกิดง่าย มันก็เหี่ยวลงอยู่เดี๋ยวมันก็ขึ้น อันนี้ไว้จะทำพันธุ์พี่น้องกำลังจะขึ้นแตก แล้วทำพันธุ์ปลูกปีหน้า แล้วก็จิบ เด็ดกินแต่ใบอ่อนๆมันใส่ลาบใส่หยังประมาณนี้จ้ะเด็ดเอาแต่ใบ มัน ปล่อยให้มันสูงขึ้นไว้จะกล้าปีหน้า นะจ๊ะ อันนี้ก็ลงได้ประมาณ บ่ถึงอาทิตย์หรอกมั้งพี่น้อง 4-5 มื้อนะจ๊ะมันงามใส่กระถางมันงามเพราะว่ากระถางเนี่ยเอาเฮาซื้อดินมาใส่มันเป็นมีแต่ปุ๋ยมันก็เลยงามใส่กระถาง ผักกาดกระหล่ำดอก กระหล่ำดอกก็ใส่กระถางจ้ะใส่ดินก็มีนะพี่น้องใส่ดินเป็นกระหล่ำจ้ะแต่ว่ามันบ่ค่อยงามปานใดแต่ว่ามันก็ขึ้นช้าแน่ก็ใส่กระถางนะจ้ะใส่กระถางมันจะงามไว อันนี้ก็เป็นสะระแหน่สะระแหน่ บ้านเพิ่นก็จะเป็นเพิ่นเอิ้นมิ้นบ้านเพิ่นเนาะจ้ะเอิ้นมิ้น แต่ว่ามันจะมีพันธุ์แบบใบใหญ่ๆอันนี้มันน่าจะบ่ทันงามปานใด อันนี้กินสะระแหน่บ้านเฮาเลยจ้ะมันจะมีหลายกลิ่น บางที่มันจะเป็นต้นออก อีหยังล่ะอีพี่น้องแหล่ๆแหน่มันจะเป็นกลิ่นออกเย็นนะจ๊ะกลิ่นออกเย็นหลายกว่าแต่อันนี้เป็นกลิ่นสะระแหน่บ้านเฮาเลยเนาะจ้ะเนาะ แล้วแต่ว่าเวลาเฮาไปซื้อเฮาไปเด็ดดมเบิ่งก่อน อันนี้ก็จะเป็นใบบาซิลิโกเป็นใบ คล้ายๆโหระพาบ้านเพิ่นเนาะจ้ะเนาะโหระพาบ้านเพิ่นซื้อมากระถางหนึ่งก็สิมีอยู่หลายต้นอยู่พี่น้องเนาะก็เอามาแบ่งออก แยกออกได้3กระถางอีกกระถางหนึ่งปลูกไว้หน้าบ้าน อันนี้เป็น ผักชีใบเลื่อยแต่ปีที่แล้วจ้ะพี่น้องมันบ่ตายเนาะจ้ะเนาะ หมดหน้าหนาวแล้วมันก็ขึ้นมาอีก มะเขือเทศหนูก็เหน็บไว้ซุหม่องพี่น้องหนูปลูกแล้วมันขึ้นหลายหนูหว่านเม็ดมันน่ะขึ้นหลายกล้า หลายก็เลยบ่รู้จักว่า สิไปเหน็บไว้ใส่กระถางก็หมดเนาะจ้ะเอาถิ่มก็มี กะเพราพี่น้องมันกะเพราหนู ขึ้นยากที่สุดแม่นกะเพราเด้อจ้ะนี่ สิได้กินบ่ได้กินก็แล้วแต่ <laughs> ปลูกไว้ อันนี้เป็นใบ ซาเวียพี่น้องเพิ่นเอิ้นซาเวีย เวลาใส่ย่างสเปียโด เอาอันนี้พันใส่กับไก่จ้ะไก่ซี่โครงหมูประมาณนี้เบคอน ย่างเสียบไม้ย่างเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เป็นผักชีบ่ค่อยงามหรอกพี่น้องผักชีลาว อันนี้โปรเซสมาโหลดจ้ะคล้ายๆผักชีฝรั่งบ้านเฮาผักชีหอมบ้านเฮาแต่ว่ากินแห้งก่อนเนาะจ้ะเนาะกินแห้งก่อนหนูก็บ่ค่อยมักปานใด โปรเซสมาโหลด อันนี้จะเป็นต้นถั่ว ถั่วฝักยาวจ้ะ ต้นถั่วฝักยาวนะ ภูมินั้นบ่ค่อยงาม อันนั้นย้ายมาแต่อันบ้านที่กักตัว บ่งาม อันนี้ก็ปลูกใส่อันนั้นไว้ กล้าใส่กระถางไว้เนาะจ้ะ แล้วก็มาเบิ่ง อันนี้ก็จะเป็นกะหล่ำปี อันนั้นหัวตะลงมาหันพี่น้อง แล้วเสร็จมาลงหัวตะลงมันบ่มีหม่องลงจ้ะ เน็บๆไป ถ้าเอามาลงไว้กลางเดิ่นจั่งซี้ก็บ่ สามีก็ไปบ่ได้ เว้นระยะทางให้สามีนำ กะหล่ำเพิ่งลงได้คือกันจ้ะพี่น้อง มันก็บ่ค่อยงามคือจั่งในกระถางคือจั่งหนูว่า อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศน้อย อันมะเขือเทศน้อย ใส่ไว้แต่ใส่ตำบักหุ่งพี่น้อง หนูซื้อมา อันนี้ก็มะเขือเทศใหญ่ สำหรับผัดนะจ๊ะ สำหรับผัด อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศใหญ่คือกัน แต่ว่าใหญ่แบบหน่วยบ่กลมนะพี่น้อง เป็นหน่วยคู่ๆ ขาๆ เนาะจ้ะเนาะ กำลังเป็นหมาก กำลังจับ อันนั้นก็ผักชีหอม ชีหอมกับผักบุ้ง ขึ้นยากจ้ะ เวลาปลูกลงดินน่ะ มันงามยาก เอาปุ๋ยมาใส่แล้วก็กำลังจับ กับบักพริก แต่ว่าเป็นบักพริกบ้านเพิ่นพี่น้อง เป็นหมาก เป็นหมากแล้วเป็นดอกจับเนาะจ้ะเนาะ เป็นหมาก บ่ค่อยเผ็ดจ้ะ ถ้าเผ็ดพอได้กินนะพี่น้อง ก็บ่ได้เผ็ดแฮงคือจั่งพริกกะเหรี่ยง ไปหาพริกกะเหรี่ยงนำบ่ทันพ้อจ้ะ อันนี้จะเป็นแตง แตงสเปน แตงซุกิน อันแตงสเปนเอาไว้ บ่รู้ว่าสิได้กินยามไหน เพราะว่าตอนหนูไปซื้อมาเบี้ยมันน้อยมากเลยพี่น้อง มันก็เพิ่งขึ้นมา อาจจะขึ้นฉ่าย อันนี้จะเป็นซุกินี่จ้ะ ซุกินี่ เพราะว่าตอนหนูไปซื้อมานั่นมันมีแค่สองใบเด้พี่น้อง มันต้นน้อยอยู่ตอนหนูไปซื้อมา มันก็กำลังสิขึ้น อาทิตย์หนึ่งก็ขึ้นมาอีกสองใบ ก็เดี๋ยวก็สิได้กินจ้ะ เพราะว่าหนูมาช้า มาเลท มาเลทช่วงปลูกเพิ่นก็หลายๆ อันครัวเพิ่นก็หลายๆ เฮือนเพิ่นก็ได้เก็บกินแล้วเนาะจ้ะเนาะ หนูก็ยังเพิ่งปลูกมา เริ่มต้นช้า ก็ไคกว่าบ่เริ่มต้นนะพี่น้อง ได้กินช้ากินเร็วก็ค่อยๆ เก็บไปเนาะจ้ะ อันนี้จะต้นหมากแอปเปิ้ลจ้ะ ต้นหมากแอปเปิ้ลเนาะจ้ะ จะถืกไอ้มันมักแดด แต่ว่าอยู่ตรงนี้มาแดดเฉพาะช่วงสายๆ นะจ๊ะ มีส่ำนี้แหละพี่น้อง ผักสวนครัวหนู บ่อันพื้นที่บ่หลายนะจ๊ะเนาะ ก็ปลูกพอได้กินเจ้าของ เฮ็ดตามคำขอพี่น้อง อันแฟนคลับ อยากเห็นผักสวนครัวก็พามาเบิ่งจ้า จ้า